สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 30 นะคะ ที่มาอัดคลิป เช้าวันนี้มาดูพลังงานของทุกคนเป็นยังไง อะไรกำลังจะเกิดขึ้น สัญญาณของวันนี้ต้องบอกว่ามันมีความรวดเร็ว พลัง ความตื่นเต้น การเฉลิมฉลอง การ ที่เหมือนกับว่า มันจะมี ความท้าทายเข้ามาหาคุณ มันคือความท้าทายที่ไม่เหมือนเดิม มาดูค่ะว่าคืออะไร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในเร็ววันนี้ คือมันเป็น พลังงานของความรวดเร็ว เป็นพลังงานของ บางสิ่งที่เหมือนเป็นความท้าทายในการตัดสินใจเข้ามา เป็นความท้าทายของความมั่นใจที่แบบเหมือน คือมันกำลังจะไปเร็วอะมันเหมือนกับว่าสิ่งนั้นมันกำลังจะเข้ามาอย่างรวดเร็วอะแต่บางทีบางครั้งสายสัญญาณกำลังจะบอกให้คุณได้รู้ว่าเตรียมรับมือ เตรียมรับมือจัดการวางแผน เตรียมรับมือจัดการ ว้าว รวดเร็วจริงๆเหรอคะ The Empress The Emperor Two of Cups ทุกคน สัญญาณในคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่มีความรู้สึกของความ การ อธิบายไม่ถูก มันเหมือนกับเป็นความลึกซึ้ง ความชัดเจน บางสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว บางสิ่งที่กำลังจะเป็นคำตอบที่กำลังจะเกิดขึ้น คำตอบในการสื่อสาร คำตอบจากใครบางคน คำตอบในเรื่องของดาวของการเงิน คำตอบในเรื่องราวของความรัก หรือใครบางคนกำลังหวนกลับมาหาคุณ นี่คือสัญญาณของการ commitment การแต่งงาน ความรักคนรัก คู่ชีวิตของความรัก ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณ ใครบางคนกำลังจะเข้ามา support คุณ ใครบางคนจะเข้ามา ผูกพันกับคุณ พลังงานของ Divine Masculine Divine Feminine เหมือนตอนนี้คุณถูกปกป้อง คุณถูกรัก คุณถูก ทนุถนอม คุณถูก ส่งพลังให้กับคุณให้เชื่อมั่น กับพลังงานของใครบางคนที่กำลังจะมาหาคุณ การสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้น การเดินทางมาหรือการติดต่อบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็ว The Hangman นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกถึงพลังงานใด สิ่งที่สำคัญคือสิ่งนั้นกำลังจะเกิดความชัดเจนและคำตอบที่คุณรอคอย ชัยชนะเป้าหมาย หรือ สิ่งที่คาดการ ไว้การวางแผน ประเด็นบางอย่างจะถูกเคลียร์คลี่คลาย คุณกำลังได้รับคำตอบเป็นความจริงและก็ได้รับ การเผชิญหน้า กับความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เห็นไหมคะความรวดเร็ว ลมมาอย่างความ มุทะลุและดุดัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รู้สึกถึงเหมือนคุณต้องตั้งรับกับพลังงานบางอย่างที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักการสื่อสารงานหรือว่าเวลา หรือ ในเรื่องราวของการวางแผนในเรื่องของการเงินหรือว่าการเติบโตในทิศทางในด้านอื่นๆ หรือว่าหวงแหนเวลาไว้คุณค่าในตัวเองเวลาของคุณ เพราะสิ่งที่คุณคู่ควร กำลังเข้ามา นั่นหมายถึงเรารออย่างมีคุณค่า เรารออย่างมีการคาดการณ์เรารออย่างมีการวางแผน เรารออย่างมีเป้าหมาย เรากำลัง trust ใน process เชื่อใน process เชื่อในกระบวนการ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณ The Hangman เกิดขึ้นอีกครั้ง The Sun เกิดขึ้นอีกครั้ง Ace of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนนี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของชีวิตใหม่ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น และเส้นทางชีวิตใหม่ ในสิ่งที่คุณรอคอยคำตอบกำลังจะมานะคะ เรียกได้ว่ามาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว เหมือนกับบางอย่างมันมี timing ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อาจจะดูรู้สึกว่า มันดูเงียบเหงา ดูเงียบงัน ดูเคว้งคว้าง ดู ไม่เห็น เลยว่าคำตอบจะมาเมื่อไหร่ อาจจะเป็นความกังวลสับสนของเรา อาจจะเป็นบางสิ่งที่เรากำลังแบบ สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นดึงเวลาของคุณกลับมา ดึงคุณค่าของคุณกลับมา เพราะว่า สัญชาตญาณของคุณ กำลังบอกคุณ ให้คุณได้รู้ว่า เวลาที่เรากลับมาตกผลึกบางอย่างกับตัวเอง คุณกำลังได้เห็นสิ่งนั้นอย่างชัดเจนมากขึ้น เห็นคำตอบ เห็นการตัดสินใจ เห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็กำลังที่จะแบบคุณจะรู้สึกว่าคุณคือพลังงานที่ดี คุณรู้สึกว่าคุณกำลัง เราต้องทำได้สิ เราต้องมีสิ่งที่ดีกว่าสิ เราต้อง เจอการเปลี่ยนแปลงหรือว่า โอกาสที่ดีกว่าสิที่จะกำลังจะเข้ามานะคะ เหมือนทุกอย่างเปิดทุกคนเซอร์ไพรส์และเปิดอย่างรวดเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วในเร็วๆนี้นะคะ Commitment การแต่งงาน ความรักครั้งใหม่ การสื่อสาร การติดต่อ หรือว่าการได้เป็นช่วงจังหวะที่ขยับขยายและเติบโตนะคะ เหมือนกับบางท่านอาจจะถึงเวลาที่จะได้ลองที่จะทำสิ่งนี้ คือสิ่งใหม่ The Sun คือสิ่งใหม่ สิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำ กิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่ไม่คาดฝันมากๆเลยนะคะ กำลังจะเข้ามาหาทุกคน เชื่อใน intuition ของคุณด่วนมาก เพราะว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันกำลังแบบเข้ามาหาคุณหลายทิศทาง เหมือนกับบางอย่างอะถูกกำหนดไว้แล้วว่าวันนี้เวลานี้คุณจะยุ่งมาก วันนี้เวลานี้คุณจะมีพลังมากอะไรแบบนี้นะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ เชื่อมั่นกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังทดสอบความสำเร็จของคุณต่อไปนี้ คุณรอคำตอบอะไรอยู่ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น คำตอบงานอย่างที่พูดไป คำตอบการเงิน คำตอบความรักกำลังจะเข้ามา คนโสด จะได้พบเจอพบรักกับคู่ชีวิตที่มีความงดงาม มีความหมายมากๆ หนีไม่พ้นกับ Ace of Swords เชื่อว่าคุณจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกต่อไปนะคะ คุณจะมีสิ่งสวยงามที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีสิ่งที่วิเศษเกิดขึ้นกับคุณมากกว่าในอดีตที่ผ่านมา นั่นหมายถึง New Beginnings การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นความท้าทายใหม่ๆ คือมันเหมือนกับว่าเราอยู่ตรงนี้ เรารู้สึกว่ามันโล่งอะ คือมันต้องเดินตรงไปเท่านั้นมันถึงจะใกล้และเร็วนะคะ เราจะไม่อ้อม คือต่อไปนี้มันเหมือนกับมีอะไรที่เป็นช่วงจังหวะเร่งรีบเร่งเร้าให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำสิ่งนี้นะ คุณต้องเริ่มสิ่งนี้นะ คุณกำลังท้าทายสิ่งนี้นะ คุณกำลังมีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะ เพราะฉะนั้นพลังงานบางอย่างภายในของคุณกำลังทำให้คุณได้ออกไปสู่กิจกรรมใหม่ๆ การก้าวไปสู่สิ่งใหม่ ความท้าทายใหม่ๆ จะมีโอกาสใหม่เกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จในงานในความรัก นี่คือการแต่งงาน นี่คือการเดินทาง นี่คืออิสรภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆทุกคน นี่คือข่าวดีมากๆ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้พลังคือมีความรวดเร็วมากๆ และเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังมา มันจะปะทะในจังหวะชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรับมือได้ เพราะว่าไม่มีอะไรที่คุณรับมือไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณจัดการไม่ได้ เพราะเก้าเหรียญคือความเชื่อมั่นมั่นใจ แล้วก็ความเก่งความสามารถ smart แล้วก็มีความงดงามคุณค่าในตัวเองมากๆกับสิ่งที่คุณกำลังได้เจอ เชื่อมั่นในตัวเอง Queen of Wands นี่คือทรงพลังแห่ง ราชินีไม้เท้าที่มีไม้เท้ากายสิทธิ์อยู่ข้างกาย บอกได้เลยค่ะว่า ใครบางคนจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณ ใครบางคนจะเข้ามาแต่งงานกับคุณ ใครบางคนจะเข้ามาเป็นความรักความผูกพันกับคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต หรือการขยับขยายธุรกิจ หรือว่าการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่มีทำให้คุณต่อยอดสู่ทิศทางงาน ทิศทางความสำเร็จธุรกิจแบบต่อยอดไปสู่ในทิศทางในด้านอื่นๆนะคะ นั่นหมายถึงโอกาสจะเข้ามาหาคุณหลายทิศทางมากๆเลย และ คุณกำลังได้เจอกับใคร บางคน ที่อยู่ไกลจากคุณที่เป็นความรัก คุณกำลังได้เจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความเก่งความสามารถฉลาดเฉลียว และมีเสน่ห์ดึงดูดน่าค้นหา และมีออร่า มีบุคลิกภาพดี ดูเท่ ดูเซ็กซี่ หรือเป็นคนที่เป็นพ่อม่าย อายุมากกว่าคุณ 10 กว่าปี หรืออายุไล่เลี่ยกันกับคุณจะมีความเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก นะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือเป็นคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวจริงๆ หรือมีธุรกิจการงาน หรือเป็นคนต่างชาติที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ นี่คือสายสัญญาณที่เห็นนะคะ เหมือนกับว่าด้วยความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณ คุณรู้คุณรอคอยอะไร สิ่งนั้นกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณมากๆเลย อดใจรอ อดใจรอกับสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ สวยงามมากๆที่สุดเลย A marriage will take place คุณจะได้แต่งงาน คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณมีคู่ชีวิตรอคุณอยู่ คุณมีคู่ชีวิตที่จะเข้ามาแต่งงานกับคุณ Celebration Fun กำลังเกิด บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรือว่าได้เฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลกับใครบางคน หรือว่าได้ออกเดทอีกครั้ง หรือว่าได้ เหมือน ใครบางคนอาจจะนัดเจอคุณหรือเชิญคุณไป บางสถานที่ The Moon Change in your life เปลี่ยนชีวิตของคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณถูกเปลี่ยนชีวิต New Create New Idea New Adventure จะทำให้คุณ มี พบปะผู้คนหรือว่าอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่า ในช่วงพฤษภาจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นกับคุณ งานความรักหรือการเงิน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง หรืออิสรภาพหรือถูกปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่คุณติดอยู่ Time to get out and have fun ถึงเวลาออกไปสนุกสนานกับชีวิตแล้วค่ะ และเชื่อว่าคุณกำลังถูกปกป้องด้วยพลังงานที่งดงามที่มากกว่า August และเชื่อว่าเดือนสิงหาหรือคนที่เกิดพฤษภ นะคะธาตุดินธาตุไฟ หรือว่าสิงหาจะเป็นเดือน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณเช่นกัน อาจจะเป็น งานแต่งนะคะ อะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับ พลังงานสิงหากับพฤษภา Trust your intuition a long journey การเดินทางยาวไกลของคุณกำลังสิ้นสุดลงชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนคุณจะมีบ้านใหม่ คุณจะมีความสุขนะคะ คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือหรือว่าขอไกด์จาก ใครบางคนด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะปรึกษาหารืออะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น strong emotion เป็นได้ทั้งรักและเกลียดนะพลังงานแห่งไฟ พลังงานเปลวไฟ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกคนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่ในทิศทางใหม่ๆของชีวิตนะคะ แต่ถ้าใครอยากที่จะได้คำปรึกษาส่วนตัว ได้เปิดไพ่ส่วนตัวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็แอดไลน์ทักแชท เข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ขอคำตอบในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน compromise การพูดคุยการเจรจา การปรึกษาหารือนะคะ ทางออก การประนีประนอมกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับคำตอบ perfect timing รอ นะคะ จังหวะของชีวิตนิดนึง เชื่อว่าอีกไม่นานกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน A year from now 1 ปีนับจากนี้ say yes นะคะ เพราะว่านี่คือ success ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าเป็นปีหน้าที่เป็นปีหน้าสำหรับทุกๆคนเลยแหละสำหรับการเปลี่ยนแปลง อิสรภาพใหม่ๆ การมองหาสิ่งใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร จะมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณ จะมีโอกาสใหม่เข้ามา เราอาจจะยังมองไม่เห็นตอนนี้ แต่ในถึงวันนั้นมันจะเห็นนะ เพราะว่าจากนี้ไป 1 ปี คุณกำลังติดปัญหาเรื่องอะไร ต้องการ success ในเรื่องของอะไร วางแผนแล้วก็ลุย คุณจะมีบ้านใหม่นะคะ เหมือนอะไรบางอย่างต้องเปลี่ยนในเรื่องราวของทัศนคติของเราที่เคย เจอมาในอดีต เพื่อปรับเปลี่ยน match mix กับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันไม่เหมือนเดิมนะทุกคนมันไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแต่นี่คือสัญญาณของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง พลังใจเราสำคัญ พลังร่างกายเราสำคัญ ใส่ใจสุขภาพ ออกกำลังกายทุกคนนะคะ แล้วเราจะมีพลังในการทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ